คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะคะ กับเด็กชาวสวนกรีดยางส่งตัวเองเรียนนะคะ เป็นบอยเสิร์ฟร้านอาหารก็เคย แต่วันนี้ภูมิใจมาก ๆ เป็นเจ้าของบริษัทและ CEO ระดับพันล้านเลย คุยกันเลยกับพี่นพกฤษฏิ์ นิธิเลิศวิจิตรนะคะ CEO บริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนคนนี้ค่ะ
พี่นพสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ะ
ดีใจจังเลยที่คุณนพอยู่กับพวกเราต่อนะคะเพราะว่าโอ้โหได้ฟังชีวิตเนาะแล้วมันมีแรงบันดาลใจมากๆเลยอ่ะ
เพลินมากค่ะที่แล้วเล่าชีวิตตั้งแต่วัยเก้าขวบที่ส่งเสียตัวเองเรียนมา
ครับ
โอ้โห เจอชีวิตลำบากลำบนแต่ทุกวันนี้เข้าสู่สายธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก
มาเป็นผู้บริหารแล้วนะคะมาเติมเต็มกันต่อดีกว่าค่ะคุณนพจ๋านะคะทำไมคุณนพถึงชอบแบบว่าให้กำลังใจหรือชอบที่อยากจะเป็นแรงบันดาลใจส่งต่อให้กับคนอื่นเพราะอะไรถึงชอบคะ
คือมันมีจุดเริ่มต้นมาจากการที่เรามีชีวิตที่ยากลำบาก และวันนั้นเนี่ยมีใครบางคนที่เป็นฮีโร่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเราทำให้เราฮึดสู้จนแบบพิชิตปัญหาและเราสำเร็จ
ๆ ค่ะ
เราก็ต้องปฏิบัติตนเป็นฮีโร่คนต่อไป
อ่
อืม
เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น
า
เพื่อให้คนอื่นมีแรงบันดาลใจ ลุกขึ้นมาพิชิตอุปสรรคปัญหา แล้วก็เป็นฮีโร่ต่อๆกันไป นี่คือปณิธานของผม
โอ้ยจริงๆเลยดีเลย
ค่ะ โอ้ย แล้วเวลาให้กำลังใจแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างอะคะ
เวลาให้กำลังใจคนอื่นเนี่ยมันจะเข้าสู่กฎที่เรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับกลับ
อ่า
เวลาเราส่งพลังออกไปเห็นภาษากายเห็นแววตาของคนเปลี่ยน แล้วเห็นชีวิตคนเปลี่ยนเนี่ยโอ้โหแค่เห็นเราก็มีความสุขแล้วโดยไม่ต้องรับเงินจากเขาแม้แต่บาทเดียวเลย
อืม
นี่คือ
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่สัมผัสความสุขทางด้านอารมณ์ความรู้สึกได้
อืมแต่แต่การที่เราจะไปพูดหรือว่าให้กำลังใจกับคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
เราจะพูดให้เขามีกำลังใจยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ง่ายนะคุณนพนะคุณนพใช้วิธีแบบไหนอะฮะคือคือเราก็จากประสบการณ์จริงเราจากชีวิตจริงของเราใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับจากการที่ชีวิตเราติดขัดมาหนักหน่วงสาหัสสากันเนี่ยเราก็ต้องค้นหานะเหมือนหนังฮีโร่ที่เราดูกันทุกๆเรื่อง
อ่า
มันจะมีตัวเอกของเรื่องเจออุปสรรคปัญหาพยายามดิ้นรนแล้วไม่มีทางออกสุดท้ายเขาค้นพบที่ปรึกษาหรือวิชาบางวิชาแล้วเอาวิชานั้นไปใช้จน
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ต่อสู้และชีวิตเปลี่ยนผมเองก็เป็นคนนั้นผ่านการค้นหาวิชาและวิชาสำคัญที่สุดที่ผมใช้สร้างชีวิตคือวิชา mindset ความคิด
อ
วิธีคิด
ความอ่าน
ืม
อืม
อารมณ์ความรู้สึกที่เราต้องดูแลให้ได้
ค่ะ
แล้วพยายามให้ความคิดอารมณ์ความรู้สึกร่างกายและจิตวิญญาณของคนเนี่ยของเราหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันผมเข้าถึงวิชานี้ละดังนั้นทุกครั้งที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนผมก็จะพูดคุยเรื่อง
อืม
mindset ความคิดดูแลอารมณ์ความรู้สึกให้เขาดูแลร่างกายแล้วให้เข้าถึงจิตวิญญาณคือความหมายของการเป็นมนุษย์ของเขาไม่ใช่เกิดมาเพื่อหาเงินเท่านั้น
ค่ะ
ไม่ใช่เกิดมาต้องฝืนทนไปทำหน้าที่ให้มันจบตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแต่มันมีประโยชน์บางอย่างที่เราสร้างสรรค์โลกใบนี้
โอ
นี่คือคำว่าจิตวิญญาณ
้ ดีจังเลย
ครับ
อืมเชื่อไหมเนี่ยอยากฟังมากเลยอ่ะจริงๆนะคือ
แม่ นอกจากวิธีการสอนด้วยคำพูดแล้วนะ คุณนพยังเล่าเป็นหนังสือด้วย
โอ
ใช่ไหม้คะ
ใช่ครับ
เฮ้ยหนังสืออะไรเนาะครับ
นี่ชีวิตผมได้เขียนหนังสือมาห้าเล่มละ
เนาะเล่มแรก
ค่ะ
เล่มแรกคือสองพยัคฆ์นักสู้ผู้พิชิต
คือ
เป็นเรื่องราวของเพื่อนรักสองคนที่ต่อสู้ชีวิตจนสร้าง
อืม
Successmore ให้ประสบความสำเร็จนะครับ
อืมนี่
นี่เป็นเล่มที่หนึ่ง
ค่ะเล่มที่สอง
เล่มที่สองเป็นชีวิตส่วนตัวของผมเอง บอยเงินร้อยสู่บอสพันล้าน
นี
หน้าป่กจะใส่นวมก็คือเป็นนักสู้
อืม
นักสู้นะคะ
แต่แล้วตอนวัยรุ่นเคยเป็นนักมวยมาก่อน
โอ
ตามจริงโอ้โห
ใช่ครั้บต่อยมวยงานวัดมาก่อน
โอ้โห
โอ้โห
ก็เลยเอาขึ้นปกซะเลยนะครับ
อืม
เล่มที่สามนะครับ เป็น Millionaire Power ชื่อภาษาไทยคือปลุกพลังความคิดเศรษฐี การเป็นเศรษฐีนี่มันเริ่มต้นจากความคิด ถ้าความคิดไม่ได้ร่างกายจะช่วยไม่ได้ เริ่มต้นที่ความคิดก่อน ทั้งหมดอยู่ในเล่มนี้
โอ้โห
เล่มที่สี่ครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจหน่อยก็คือ เพราะธุรกิจไม่มีคำว่า one man show ยืนยันว่าการสร้างความสำเร็จไม่มีใครสร้างได้ด้วยตัวคนเดียว
อืม
ต้องมีทีมที่ยิ่งใหญ่สนับสนุนซึ่งกันและกัน
ค่ะ
อยู่ในหนังสือเล่มนี้ เล่มที่ห้าแต่ไม่ใช่เล่มสุดท้าย
นี
<laughs> ยังมีต่อไป
่ เอ้ย
ชื่อว่าชีวิตพลังบวก คนเราจำเป็นต้องมีพลังบวกทุกๆวัน เพราะว่าพลังชีวิตเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ทรัพยากรสำคัญที่เราต้องใช้แบ่งปัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาพลังงาน ปัญญาและความมุ่งมั่น นี่เป็นหนึ่งในสี่คือชีวิตพลังบวกครับ
อันนี้จริงนะ
หุยหน้าหน้าแบบว่ามีไว้ครอบครองทั้งห้าเล่มเลยนะ
เน
ครับ
น่าอ่านที่แบบไปแบบแต่ละอันแต่ละอันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อะ เป็นวิธีสอนที่ดีมากๆ
เนาะ
เพราะว่าคนเราจริงๆอ่ะมันเริ่มต้นจากความคิดของตัวเองก่อนนี่แหละ
ใช่
ถ้าคิดดีเริ่มต้นดีมันก็ไปทำอะไรต่อได้ที่แบบว่ามันมันไม่แบบไม่เหมือนติดกระดุมเม็ดแรกผิดอะไรอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยเนาะพี่นพเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็สำเร็จมากในเส้นทางนี้จนมาถึงปัจจุบัน อยากให้เล่าที่มาที่ไปของบริษัทนี้หน่อยได้ไหมคะ Successmore แล้วก็สโลแกนของบริษัทเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงพี่นพ
อ๋อครับครับ
สโลแกนของบริษัทคืออะไรครับ
คือเอาจุดเริ่มต้นก่อนนะ บริษัทเนี้ยก่อตั้งมาจากเพื่อนรักสองคนคือผมกับหมอสิทธวี
อ่า
อ่า
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
แล้วก็ผมก็ภูมิใจก็คือเป็นพ่อสื่อให้เขาได้เมีย
นี
เฮ้ย่
อ่
เป็นความผูกพันพิเศ
แหม่
ะอย่างนี้
ษ
ค่ะ
มันจึงมีความผูกพันพิเศษ
นี่เอง
และ ดี เอ็น เอ ของเราสองคนตรงกันคือเป็นนักสู้ผู้พิชิต
อืม
ก่อตั้ง Successmore มาก็พิถีพิถันตั้งแต่ตั้งชื่อละว่าเฮ้ยทำไมจึงชื่อ
ค่ะ
Successmore มันเอาสองคำมาผนวกกัน Success แปลว่าสำเร็จ More แปลว่ามากยิ่งขึ้น
อืม
นั่นแปลว่าเราเป็นเวทีที่ทำให้ทุกคนที่เข้ามาอยู่กับเราสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
ค่ะ
บริษัทแล้วมีสโลแกนอีก Inspiration for your being
อืม
มีสองคำคือ inspiration แปลว่าแรงบันดาลใจ being คือการเป็นนะ
อืม
แรงบันดาลใจเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้คนฮึดสู้ มีพลังจากภายใน ถ้าไม่มีแรงบันดาลใจจะต้องใช้พลังจากภายนอก ต้องให้คนเชียร์ ต้องมีเงินเยอะขึ้นถึงจะมีพลัง แต่ inspire มาจากข้างในระเบิดพลังออกมา
อืม ข้างใน
แล้วการ being เนี่ยมีคำพูดบอกว่าเงินไม่ได้สร้างจากเงิน ความสำเร็จไม่ได้สร้างจากความสำเร็จ แต่มันสร้างจากบุคคลที่คุณกลายเป็น
อ่า
คนที่คุณกลายเป็น
ค่ะ
มันคือ being คุณเป็นคนแบบไหนคุณก็จะได้สิ่งนั้น คุณจะครอบครองสิ่งนั้น และการ being ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่า being ครอบครองข้างนอก แต่ being จากข้างใน เราเป็นตั้งแต่ความรู้สึกก่อน ความรู้สึกภายในความคิดภายในจะสร้างโลกภายนอก
อือหือ
เราก็เลยบอกว่าเอาละเราจะเป็นเวทีที่สร้างแรงบันดาลใจ เพื่อให้คุณกลายเป็นคนนั้นตั้งแต่ความรู้สึกภายในเลย นี่คือ inspiration for your being
ค่ะ
อ
ครับ
คุณนพยืกตัวอย่างกลุ่มคนชุดแรกของบริษัทหน่อยได้ไหมคะ
ม
ครับชุดแรกที่มีความภูมิใจเนี่ยมีหลาย ๆ คนมาก วันนี้จะยกตัวอย่างสักสามท่านก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คนแรกนี่เขาชื่อหนูเล็กนะชื่อเล่นนะเมื่อ
ไม่ใช่กากาคนละคนนะ
ใช่คนละ
เอาคนละคนค่ะ
ครับ
คนคนละเมื่อก่อนเขาเป็นแม่ค้าขายปอเปี๊ยะทอด
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่ค่อยมีคนซื้อ ส่วนใหญ่ก็จะขาดทุน
ค่ะ
อ่า
ชีวิตก็ยากลำบากพอเจอโอกาสของเรามาเรียนรู้ด้วยความที่เขาก็มีฝันอยากเป็นผู้ประกอบการอยู่แล้ว
โอ
ธุรกิจ้แบบเราจะเป็นผู้ประกอบการที่เริ่มต้นง่ายที่สุด
ค่ะ
ไม่กี่พันบาทก็เริ่มต้นได้ละเขาก็สร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จมีรายได้แตะไปถึงแปดแสนกว่าล้านกว่าต่อเดือนเลย
โอ้
อุ้ย
แล้วความสวยงามอยู่ตรงที่ว่าครอบครัวเขาคนอื่นก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ แต่พอเขาสำเร็จปุ๊บเขารับเลี้ยงหลานอยู่ถึงสี่คน
อ
นี่คือความสุดยอดละ
ืม เป็นหลักครอบครัวเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
อีกคนหนึ่งก็ถือว่าเป็น คนที่จบทางด้านสายคอมพิวเตอร์มานะชื่อคุณสมพล
ค่ะ
เมื่อก่อนเขาก็สำเร็จจากธุรกิจเครือข่ายมาระดับหนึ่งแล้วก็ fail สำเร็จแล้วก็ fail ในที่สุดก็เหมือนเข็ดหลาบกับธุรกิจประเภทนี้ละ
อืม
เราก็เข้ามาที่เราแล้วบอกเขาว่าที่นี่ จะเป็นสถานดูแลบำรุงรักษาแล้วก็ต่อยอดความสำเร็จเขาจะสามารถ break record ที่ผ่านมาได้แน่นอนแล้วในที่สุดเขาก็ทำได้แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีในการแบ่งปัน
อืม
support ทีมเขาให้สำเร็จอีกหลายร้อยหลายพันคนนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
บุคคลที่สามที่ภูมิใจด้วยชื่อคุณพัฒนาคาอัครบดินทร์
อืม
คนนี้นี่เมื่อก่อนเป็นพ่อค้าตลาดนัดชีวิตเขาก็ต้องไปต่อแถวดูว่าจะได้
ล็อกไหน
รับได้คิวได้ล็อกไหม
อ่า ค่ะ
บางวันก็ไม่ได้ล็อก
อืม
บางวันได้ล็อกฝนตกอ้าว
โอ้ย
<laughs> ไม่คุ้มค่าล็อกอีกเขาก็เจ็บปวดมาในที่สุดก็มาทำกับเราจนประสบความสำเร็จมีรายได้แปดแสนจนถึงหลายเดือนก็เป็นล้านขึ้นไปต่อเดือน
อืม
โอ
แต่ความภูมิใจ้ก็คือพ่อเขาเป็นโรคหัวใจตอนอายุแบบบั้นปลายแปดสิบกว่าละ
อืม ค่ะ
ครอบครัวไม่มีใครตัดสินใจที่จะรักษาและพ่อก็บอกว่าพ่อแก่แล้ว สงสารลูกไม่ต้องไม่ต้องผ่าตัดหรอกแต่เขาบอกไม่ได้ผมจะต้องทำให้ดีที่สุดแล้วเขามีรายได้จากธุรกิจที่ทำกับเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผ่าตัดหัวใจให้คุณพ่อหลายแสนบาทอันนี้ก็เป็นความภูมิใจที่พลังแห่งความรักความกตัญญูที่คนทั่วไปอยากทำแต่ส่วนใหญ่ทำไม่ได้แต่เขาทำได้อย่างเป็นรูปธรรม
ค่ะ อืมตอนนี้ในยุคนี้นะคนที่ดูรายการของเราหนูอยู่เนี่ยบางทียังท้ออยู่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงอยากให้บอกอะไรกับคนที่กำลังสิ้นหวังหมดหวังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่
แน่นอนว่า ขอให้รู้เลยนะครับสำหรับท่านที่มีความหวังกำลังต่อสู้และบางวันมันก็อาจจะมีความรู้สึกท้อแท้และเกิดความกลัวขึ้นมาเนี่ยอยากให้เชื่อมั่นนะครับว่าทุกคนเป็นได้มากกว่าที่เป็นสำเร็จยิ่งใหญ่ได้มากกว่าที่ได้อยู่ขอเพียงให้ชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเองแล้วใช้ดาวนำทางชีวิตให้เจอหมายถึงว่าเรามีภาพวิสัยทัศน์มีภารกิจที่เราทำและมีค่านิยมที่ถูกต้องพร้อมกับดูแลความเชื่อของตัวเองตลอดเวลาว่าเชื่อว่าเราทำได้เชื่อว่าเราคู่ควรและเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นไปได้แน่นอนทุกขณะที่กำลังลังเลสงสัยบอกตัวเองว่า เป็นไปได้บอกตัวเองว่าฉันทำได้และฉันคู่ควรด้วยและยืนหยัดต่อไปเนี่ยผมมั่นใจว่าจะเกิดความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จพิชิตเป้าหมายในที่สุดครับ
โอ้พลังงานแบบพลังงานดีๆเยอะมากเลยจากพี่โนป้าโอ้
ก็ ก็คือจากชีวิตจริงของคุณนพเองเลยไงเนาะ
ใช่ค่ะอ่ะแล้วหลายคนที่ดูรายการ
ครับ
Lady Plaza อยู่แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยอยากจะติดตามต่ออยากจะได้คำปรึกษา
อยากจะไปทำความรู้จักกับบริษัทของคุณนพให้
ใช
ครับ
มากกว่านี้
่
ถ้าเป็น
ขอช่องทางหน่อยได้ไหมคะ
ติดต่อบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอทซัคเซสมอร์
อืม
ดอท คอม
ค่ะ
ถ้าเป็น Facebook ก็ successmore ดอท ไทยแลนด์
ค่ะ
ไลน์ at successmore เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง โทรไปได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
พลังยังเหลือล้นอะเอางี้ดีกว่ามันมาส่งมาถึงถึงเราเลยอะเนาะ
แบบวันนี้ และยังแบบเผื่อจะส่งต่อให้กับคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่อีกหลายแสนหลายล้านคนเลยทีเดียวสนใจนะคุณผู้ชมฟังอยู่อย่าเพลินนะโทรมาปรึกษาได้ก่อนเลย
อืม
ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง โทรไปถามก่อนได้เลยนะคะหรือว่า ไลน์ at successmore ก็ได้หรือว่าเข้าไปในเพจของบริษัทหรือว่าเว็บไซต์ก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วหนังสือล่ะคะถ้าเกิดว่าแหมเมื่อกี้คุณนพพูดอยากไปหามาเก็บไว้ไปอ่านแล้วศึกษาจังเลยอย่างนี้เราจะไปหาได้ยังไงอะคะคุณนพหนังสือ
อืม
หนังสือถ้าเป็นเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า one man show เนี่ยก็มีวางขายอยู่ร้านในอินแล้วก็ ซีเอ็ด
อืมอืม
นะครับส่วนชีวิตพลังบวกเนี่ย inbox เข้าไปสั่งซื้อที่เพจซีนพกิจได้เลย
ค่ะ
นะครับ
อืมเนาะอ่ะแล้วก็ไปติดตามนะช่องทางที่จะติดตามคุณนพนะมันจะเป็น
อืม
Facebook YouTube เนาะแล้วก็ TikTok นะ
ค่ะใช้ชื่อว่า
ซีอี โอ นพกิจภาษาอังกฤษนะคุณผู้ชมนี่
นพกิจ
ว่าแล้วก็กดติดตามกันดีกว่า <laughs> เจ้ากดติดตามกันดีกว่านะคะ
ได้เลย
เออเป็น เอฟ ซี คุณนพนะเอาวันนี้แบบมีความสุขนะพูดเนาะ
ใช่ค่ะ
เออเราก็ได้แรงบันดาลใจจริงๆเลยเนี่ยขนาดแค่ได้คุยกันแค่ช่วงแป๊บเดียวเนี่ยเรารู้สึกว่าพลังของคุณนพส่งมาให้เราแบบ
เยอะมาก
ถึงจริงเลยเยอะมากเลยอ่ะอิจฉาจังเลยคนที่ทำงานได้ได้แก่ชีคุณนพเนาะมีพลังจริงเลย
เนี่ยวันนี้ติดตามมาด้วยสามคนรุ่นแรก
ใช่วันนี้มาด้วยรุ่นแรกเลยนะคะวันนี้กราบขอบคุณคุณนพมากๆเลยที่มามอบสิ่งดีๆแรงบันดาลใจดีๆให้กับพวกเราเนาะกราบขอบคุณอย่าง
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะคุณ
สูงเลยคร
ครับขอบคุ
นพค่
ับ
ณครับ
ะ
อืม
คุณผู้ชมมีความสุขเหลือเกินนะคะวันนี้แต่เวลาหมดลงแล้วนะจ๊ะเจอกับพวกเราได้ใหม่ครั้งหน้านะคะกับรายการ Lady Plaza วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ